คืนนี้ หากใจของโยมเหนื่อย หากหัวใจของโยมเจ็บ ขอให้ฟังเสียงนี้ด้วยใจอ่อนโยน หลวงตาเติมบุญขอแผ่เมตตาแด่โยมผู้มีความทุกข์ แด่ผู้ที่ต้องอดทนกับสิ่งที่เกินใจจะรับ แด่ผู้ที่เหนื่อยแต่ไม่มีใครรู้ หากใจของโยมเหนื่อยล้าเกินบรรยาย หากหัวใจของโยมแบกรับเรื่องราวมากมายจนบอบช้ำ หากวันนี้ทั้งวันไม่มีใครรับฟัง ไม่มีใครสังเกตเห็นน้ำตาที่ไหลในใจ ขอให้เสียงนี้เป็นเสียงของความเข้าใจที่แท้จริง หลวงตาจะอยู่ตรงนี้เพื่อแผ่เมตตาให้โยม ด้วยใจที่เต็มไปด้วยกรุณาและความปรารถนาดี ขอเมตตานี้จงแทรกซึมเข้าไปในทุกบาดแผลของใจ ขอให้ความรักจากจักรวาลไหลเข้าสู่ดวงจิตของโยมอย่างนุ่มนวล ละลายความแข็งกร้าว ปลดเปลื้องความเจ็บปวดที่แอบซ่อน คืนความอ่อนโยนที่เคยหายไปกลับมาอีกครั้ง หลวงตาขอแผ่เมตตานี้แด่โยมผู้ที่อดทนมาทั้งวัน แด่ผู้ที่ต้องยิ้มแม้ใจจะร้องไห้ แด่ผู้ที่เดินมาไกลแต่ยังไม่ถึงฝั่งฝัน แด่ทุกดวงจิตที่หลงทางอยู่ในโลกอันวุ่นวาย ขอให้คืนนี้ ความเงียบสงบของราตรีโอบกอดใจของโยมไว้ ให้เหมือนเด็กน้อยที่ได้นอนบนตักแม่ ปลอดภัย ไร้กังวล และไม่ต้องฝืนอีกต่อไป Sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. ขอให้ทุกดวงจิตจงเป็นสุข ปราศจากเวร ปราศจากภัยทั้งปวง พ้นจากความเศร้า เหงา ช้ำใจ ให้ได้รู้สึกถึงความพอใจในสิ่งที่เป็น และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอย่างวางใจ ขอจิตใจของโยมจงปล่อยวางความโกรธ ให้อภัยความผิดพลาดทั้งของตนและผู้อื่น จงปล่อยความเกลียดให้คืนสู่ดิน จงละความกลัวที่ยังฝังอยู่ในใจลึกๆ ให้อโหสิกรรมแก่ทุกผู้คนในอดีต ขอให้จิตของโยมเปล่งแสงเมตตาออกจากภายใน อาบใจของตนเองด้วยความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ให้อภัยตัวเองที่ยังไม่สมบูรณ์ ให้อภัยคนอื่นที่ยังหลงผิด ให้อภัยโลกที่ไม่ได้เป็นอย่างใจ หลับตาเถิดโยม ให้เสียงของธรรมะค่อยๆ ลูบไล้จิต ให้ลมหายใจเข้าออกเป็นดั่งคลื่นแห่งความสงบ ขอให้ใจของท่านวางลงเหมือนใบไม้ที่ลอยไปกับสายน้ำ ขอให้ราตรีนี้เป็นดั่งการเริ่มต้นใหม่ของจิต เป็นการชำระล้างเพื่อเตรียมใจให้พร้อมรับแสงของเช้าวันใหม่ด้วยหัวใจอ่อนโยนกว่าเดิม และขอจิตใจของโยมจงปล่อยวางจากความโกรธ ความเกลียด ความกลัว ขอจิตใจของโยมทั้งหลายจงเป็นสุข สงบ เย็น หลับตา วางใจ ให้อภัย ให้อโหสิทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น คืนนี้ขอให้ทุกดวงจิต ไม่ว่าอยู่หนใดในภพใด ได้รับเมตตานี้ ขอให้หลับอย่างสงบ และตื่นขึ้นอย่างมีแสงสว่างในใจ อนุโมทนา ขอให้โยมหลับอย่างสงบ ขอให้ใจของโยมเป็นอิสระ ขอให้การนอนคืนนี้คือการกลับบ้านของจิตวิญญาณ และตื่นขึ้นพร้อมความเบาสบายในหัวใจ เจริญพร ธรรมะรักษา ให้นอนหลับฝันดีนะโยม สาธุ